อูดคาราโว การปฏิบัติธรรมแนวอโศกที่นี่ที่เดียว จริงๆครับ ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพสาระ คุ้มค่ากับการได้เกิดมาเป็นคนในชาตินี้ ติดตามให้ได้ สุดยอดของวิถีชีวิตของมนุษย์ ที่สุดยอดฉลาด ในยุค ห้าพัน ปี ของพุทธศักราช ผ่านมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี เลยกึ่งพุทธกาล ติดตามพุทธทำนายให้ได้ครับกราบนมัสการครับ คนนี้เข้าใจดี เข้าใจถูกต้อง เรื่องที่อาตมายืนยันไปว่าอาตมามายุคนี้ มาต่อเชื้อสิ่งที่ของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะโลกุตรธรรม มันได้เสื่อมสูญไปตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้พยากรณ์ไว้แล้วในอานีสูตรนะว่าเป็นกลองอนากะมัน หมด เชื้อหมดรูปร่างหมดของจริงตัวแท้เหลือแต่ของปลอม หลอกไว้ อาตมาต้องมาทำคืนต้องมา หาของเก่าของเดิมใส่เข้าไป ให้เป็นของเดิมของแท้อย่างเดิม ได้เท่าไรก็พยายามที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นเป็นเรื่องจริง พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้เรื่องจริงถ้าใคร ยืนยันว่าเป็นผู้ที่จะมาเป็น ผู้ต่อเชื้อดังกล่าวนี้ตามที่พระพุทธเจ้าท่าน พยากรณ์ไว้ก็มายืนยันดิ ถ้าตัวเองแน่ใจว่าตัวเองเป็นผู้นั้นเห็นมีแต่จะไปเป็นพระพุทธอะไรเป็นพระ พระพุทธเจ้าองค์ใหม่อ่ะ ไม่ไม่ได้เป็นผู้ต่อหรอกจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เห็นมีแต่อย่างนั้น เป็นอะไรเป็นพระ ศรีอริยเมตไตรอะไรเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้ว คำว่าศรีอริยเมตไตรมันก็เป็น ตำแหน่ง มันจะชื่อพระพุทธเจ้าอะไรหรอก ชื่อพระพุทธเจ้านั่นแหละแต่เป็นตำแหน่งของพระพุทธเจ้าองค์ต่อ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 ไปศรีอริยเมตไตรตลอดกาลน่ะ องค์ไหนที่เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็คือศรีอริยเมตไตร หมดองค์นั้นอีกต่อไปอีกก็จะมีศรีอริยเมตไตรองค์ต่อไปอีกตลอดตลอดกาล นะซึ่งเขาไม่เข้าใจเขาก็ ติดยึดไป เห็นได้ชัดว่าพวกนี้ไม่มีความรู้ในเรื่องศาสนาพุทธ